อาคาอินุมาแล้วควรสุ่มหรือเปล่าเอาให้เข้าใจเลยนะถ้าใครอยากได้แนะนำได้อย่างเดียวเลยนะ บัตรแดงครับไม่รอดจริงๆเพราะแม่งคุ้มที่สุดแล้วโอเคดูก่อน หนึ่งบัตรได้ตรงนี้หนึ่งร้อย เอาห้าใบ ก็ประมาณห้าร้อยใช่ไหมส่วนที่เหลือใช้เพชรโอเคส่วนการการันตีอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย เพชรซึ่งผมมองว่าไอ้เพชรตรงนั้นน่ะไปสุ่มอย่างอื่นดีกว่าและวงเล็บถ้าใครจะเอา รอก่อนเพราะเดี๋ยวเดือนนี้มันจะมีตู้อื่นมาอีกเนื่องจากตู้อาคารมันอยู่ยี่สิบเจ็ดวันชัดเจนยังมันอยู่ยี่สิบเจ็ดวันเว้ยดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะมี อี เอ็กซ์ ตัวอื่นมา rerun ชัดตรงนี้ก่อนนะมันมี rerun แต่ถ้าใครไม่รอก็แล้วแต่หรืออาจจะมีตู้อื่นๆเช่นอาจจะเป็นตู้เหรียญอาจจะเป็นตู้แบบรอบที่แล้วตู้ร้อยอสูรอย่างเงี้ยคุณก็สุ่มตู้อย่างนั้นได้แล้วคุณค่อยเติมบัตรแดงทีเดียวส่วนทำไมผมแนะนำว่าถ้าใครจะเอาบัตรแดงคุ้มที่สุดเหตุผลง่ายมากสามร้อยบาท สามร้อยบาทได้หนึ่งร้อยแต้มคุณเข้าใจปะถ้าคุณเอาครบเลยก็ สองพันสี่ร้อย โดยประมาณแต่ถามว่าแม่งถูกกว่าตัว อี เอ็กซ์ ก่อนหน้านี้ใช่เป๊ะเลยถูกกว่าเยอะโคตรๆเพราะก่อนหน้านี้บัตรละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย มันสามถึง สามถึงสี่เท่าอ่ะของบัตรใบเนี้ยประมาณสี่เท่าได้เลยนะเว้ยงงอ่ะดังนั้นเนี่ยใบละสามร้อยมันเลยถูกครับชัดเจนยังแล้วหลังจากเติมเสร็จคุณจะได้เศษอาคาอินุด้วย มีเพชรด้วย ดังนั้นถ้าให้ผมพูดเนี่ยใครจะเอาอาคาอินุเติมคุ้มที่สุดแต่เมื่อกี้บอกไปแล้วอาจจะมีตู้อื่นดังนั้นไม่อยากให้รีบอ่ะอันนี้คือพูดในกรณีที่คนอยากได้แล้วกันนะต่อมาเราจะตอบสำหรับคนที่แบบแล้วถ้าไม่สุ่มได้ไหมโอเคสำหรับคนที่ชั่งใจว่าสุ่มหรือไม่สุ่มดีผมก็จะบอกว่า ไอ ดี ของแต่ละคน ไม่เหมือนกันอ่ะย้ำก่อนไม่เหมือนกันที่นี้เราก็ต้องกลับมาดูว่า ไอ ดี ของเรามีตัวเล่นหรือเปล่าเช่น คนเพิ่งเล่นเอ่อตอนต้นปีซื้อ ไอ ดี ดองเพชรเนาะคุณมีหนึ่งกราฟอ่าสองมีคูซันสามไอโบสามตัวเนี้ยมีแค่สามตัวเพราะมันเพิ่งมาใช่ป่ะอย่างมากคนอาจมีโซโลติดมาด้วย ผมก็จะบอกว่าสุ่มเลย คือถ้ามีแค่นี้นะคุณสุ่มเลยเว้ยแต่สำหรับใครที่มีสีน้ำเงินเล่นอยู่แล้วเช่นอาจจะเป็นไคโดคู่เรารุจิตัวหลักคือไคโด ถ้าใครมีไคโดผมจะบอกว่าคุณไม่เอาเลยก็ได้เพราะไคโดมันรับมืออาคาอินุได้นั่นเองครับผมผมก็เลยอยากบอกกันตรงนี้ว่าสุดท้ายมันอยู่ที่ ไอ ดี เนาะและอีกถ้าไม่มีไคโดมีแชงค์คุณก็เล่นได้อืมอยู่ดีครับเพราะว่าแชงค์ตราบใดก็ตามที่มาโดนสถานะ มันจะเด้งเลือดตัวเอง ชัดเจนนะมันจะเด้งเลือดเว้ยทันทีเลยเออแล้วหลังจากนั้นไอการโจมตีปกติเนี่ยตีแค่หนึ่งอ่ะกดหนึ่งธรรมดามันตีสี่ฮิตดังนั้นหลังจากสี่ฮิตปุ๊บปาดเข้าเนื้อเรียบร้อยตายเลย แชงกลับมาเล่นได้นะครับฆ่าอาคาอินุได้ด้วยครับผมแต่อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะต้องย้ำก่อนเนื่องจากอาคาอินุเนี่ยคุณจะไปเสียเปรียบตรงที่ว่ามันใช้ skill ที่หนึ่ง ดังนั้นหากคุณสามารถหลบ skill หนึ่งได้คือจบ อ่าแต่ถ้าอาคาอินุแม่งเพิ่ม def มาแบบเป็นจังหวะไหลอะเนาะแบบโอ้แม่งเด้งมาซะแบบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วอะไรเงี้ยมันก็ ไม่ไหวเหมือนกันนะแต่สถานะเนี้ยมันมอบให้ก็ก็ต่อเมื่อโดนติดไฟท่วมเท่านั้นและถ้าหากตัวละครทุกตัวที่แม่งกันสถานะอยู่แล้วเช่นอย่างแชงค์คุณไปเจอมันหนึ่งหนึ่งเลยอะ stack มันไม่เพิ่มเลยนะเว้ย ชัดเจนป่ะแต่ถ้าคุณเอากราฟไปเออแม่งแม่งเด้งแน่อันนี้คือเด้งแบบเด้งแน่ๆอันนี้บอกเลยแต่ถ้าคุณเอากราฟไปหรือว่าไอ้พวกย่น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหลายหรือว่ายังโดนได้อยู่อะ จบเลยนะครับโอเคป่ะดังนั้นถ้าใครเล่นตัวกราฟหรือตัวละครไหนก็ตามที่สามารถไปเพิ่ม stack ให้มันคำแนะนำมึงเลี่ยงเลยให้ตัวละครที่มันไม่โดนอะไปเล่น ชัดเจนยังเออหรือจะเป็นไอโบที่แบบติดสถานะอยู่แล้วไปเล่นก็ได้หรือจะเป็นคิงมัดก็ได้อะไรเงี้ยคือขอแค่มันไม่ติดสถานะก่อนอะตัวไหนก็ได้ไปบวกกับแม่งเลย ดีที่สุดนะครับเอออย่างล็อบบุจิหรืออะไรเงี้ยบอกตรงๆนะกึ่งๆมากๆกึ่งๆเลยคือต่างฝ่ายต่างฆ่ากันได้อันนี้ก็โอเคเหมือนกันอันนี้ก็เล่นได้นะมันยกเว้นเป็นบางตัวที่เป็นตัวละครที่สามารถมีตีหลายฮิตนั่นเองนะครับผมโอเคก็บอกกันเป็นประมาณนี้แล้วกันว่าสุดท้ายอยู่อยู่ที่ ไอ ดี ของคุณน่ะมีตัวเล่นหรือเปล่าถ้าไม่มี ก็ควรต้องสุ่มนะครับเพราะว่าคุณจะเล่นได้อย่างสบายมากขึ้นเนาะแต่ถ้ามีก็ไม่เอาก็ได้เนาะอีกตัวนึงลืมบอก ถ้าใครมีโรเจอร์เพราะมันมาช่วงสิ้นปีที่แล้วหมดเลยเนาะ คุณเล่นโรเจอร์ก็ได้เพราะว่าโรเจอร์กับอาไคนุ patch เนี้ยสู้กันได้มันไม่ได้เหมือนแต่ก่อนเนาะเพราะว่าโรเจอร์มันมีลบสถานะตรงนี้อยู่ดังนั้นเนี่ยมันเลยบวกได้แค่นั้นเองก็คือสีเขียวอะโรเจอร์อะคุณเอาลงเล่นได้เลยเอออันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับหรือถ้าใครเอ่อแบบนี้ถ้าใครเล่นเขียวเงี้ยคุณจะเอาโรเจอร์คู่กับอย่างนี้เลยก็ได้โดยที่คุณไม่คุณไม่ต้องมีไอโบเอ้ยไม่ต้องมีคูซันก็ได้เพราะคูซันจากที่ผมดูอะลำบาก เล่นยากขึ้นอ่ากันได้ไหมกันได้แต่เล่นยากขึ้นเพราะว่าไอวอลแป๊บเดียวแม่งหายละ ดังนั้นเนี่ยมันเล่นได้แต่ไม่เก่งเท่าเดิมงั้นหมายความว่า patch เนี้ยโล่เอากันตรงๆอ่ะโนหนึ่งก็คือไคโด วนกลับไปที่เดิมเลยครับหรือน้องงูก็ได้แต่ว่าน้องงูอาจจะไม่เท่าไคโดนะเพราะว่าไคโดมันฆ่าได้ด้วยแต่น้องงูมันฆ่าไม่ได้คือเสียเปรียบสุดๆอ่ะเออดังนั้นเนี่ยไคโดก็อาจจะเป็นตัวตอบโจทย์ที่ดีที่สุด นั่นเองนะครับหรือว่าคุณจะเล่นแบบคู่นี้ไปเลยก็ได้ที่เหลือก็แล้วแต่แล้วกันเนาะถือว่าคลิปนี้ผมบอกเป็นประมาณนี้แล้วกันสุดท้ายอยู่ที่ ไอ ดี คุณมีตัวเล่นไหมถ้าไม่มีอาจจะต้องสุ่มแต่ถ้ามีไม่เอาก็ได้หวังว่าน่าจะได้คำตอบเนาะ